ท่านเปาได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันเกิดของท่านนายกทำไมท่านเปาไม่อวยพรอ้าวจะให้ไปอวยพรยังไงกูไม่ลึงกับเขาแหมห่วย
เอ่อถึงท่านเปาสิบ่ฮู้จักคือเจ้าก็สร้างครับท่านเปาแต่เป็นมารยาทท่านเปาต้องอวยพรวันเกิดให้นายกคนใหม่ครับ
อืมแม่นได้เราท่านกงซุนเนาะว่าว่าไปแล้วคำว่าของท่านกงซุนก็มีเหตุผลเขาต้องแสดงความยินดีผมอยากให้ท่านเปาร้องเพลง Happy Birthday ท่านเปาต้องร้องเพลง Happy Birthday อัดคลิปแล้วส่งไปให้ท่านนายกเพื่อเป็นการแสดงความยินดีเฮ้ยกูไม่ได้อึดเวียกอึดงานขนาดนั้นจนต้องไปร้องเพลง Happy Birthday ให้ใครนะเออถ้าเป็นกลอนลำกูจะร้องได้อยู่อันนี้ Happy Birthday มันไม่คล่องมันมันไม่เลื่อนคอเหมือนหมอลำดิ
ท่านเปาคิดแนวใดเกี่ยวกับรัฐบาลเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเปิดด่านเร็วๆนี้ครับท่านเปา
เอาถ้าสิเปิดด่านเร็วๆนี่สิปิดหาสิแตกยังสิลบกันมาว่าอึดบ่อยากบ่ได้แท้สิบ่เลยเปิดด่านเอาง่ายๆเห็นว่ามีประเทศที่สามมากดดันให้สองประเทศต้องเปิดด่านโดยเร็วครับท่านเปาแล้วประเทศที่สามรู้ไหมว่ามันมีการมากดร้องเป็นคูเลตก่อนก็จากฝั่งนั้นฝั่งเราไม่ได้เป็นฝั่งที่เริ่มก่อนทราบแล้วครับท่านเปาว่าประเทศไหนเป็นประเทศที่มากดดันให้เปิดด่านนั่นคือประเทศญี่ปุ่นครับท่านเปาดินแดนแห่งสั่งเจ้าหน้าที่ในศาลกดดันญี่ปุ่นด่วนงดให้ดูหนังญี่ปุ่นไม่จำเป็นห้ามเอาเข้ามาดูในศาลเด็ดขาดหนังอะไรครับท่านเปาการ์ตูนโดเรมอนแล้วใครเป็นคนดูครับท่านเปากูนี่ละ
เอาท่านเปา ญี่ปุ่นนี่ถือว่าเป็นประธานแห่งออตตาวาเกี่ยวกับทุ่นระเบิดเด้ครับแต่เพิ่นคือบอกให้เฮาเปิดด่านโดยบ่เฮ็ดอิหยังครับท่านเปา
ถ้ามันสั่งเปิดด่านมันต้องมีอย่างที่ขัดผลประโยชน์ต่อประเทศของมันเท่านั้นแหละท่านกงสุลบ่สันมันสิกล้าเขาจะมาบอกเขาเปิดด่านบ่ถูกต้องครับท่านเปาวาชชิมิยัตโต
เออท่านเปาเห็นคนว่าเฮาต้องเฮ็ดจังไดดีครับท่านเปาต้องซอยแนะนำพี่น้องประชาชนเพิ่นสิได้เข้าใจเด้ครับท่านเปา
ตีเหล็กมันก็ต้องตีต่อมันห่อนๆเขาต้องแก้ปัญหาทุกอย่างให้มันเรียบร้อยเฮ็ดกำแพงให้มันเรียบร้อยจังเปิดด่านเทื่อเดียว
แต่เพิ่นค่อนข้างที่จะกดดันเด้ครับเพราะว่าสินค้าเพิ่นที่อยู่เขมรนี่เอามาไทยก็บ่ได้สินค้าไทยอยู่ในไทยก็ไปเขมรบ่ได้เพิ่นเสียหาย
ขนาดไปถามพี่น้องที่อยู่ชายแดนเพิ่นยังบอกว่าปิดไว้จนกว่ามันสิเรียบร้อยแล้วมันเป็นผู้ใดมันก็ไปยากแค่ไทยบ้านไทยเมืองผมเห็นควรว่าควรเปิดด่านครับท่านเปาชาวบ้านชาวช่องที่อยู่บริเวณนั้นจะได้ลืมตาอ้าปากกับเขาเสียทีก็ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับการไม่เปิดด่านและที่สำคัญมึงจะพากูเว้าไทยทำไมกูเก็บโกกลิ้นไปเบิดหาตับตับ
แสดงว่าเฮาต้องปิดด่านบ่ต้องเปิดเป็นบ่ครับท่านเปาบ่ว่าสิด่านใดแม้แต่ด่านเดียว
ผมไม่เห็นบอกมันจะไปเปิดด่านที่มันใกล้คาสิโนแสดงว่ามันต้องการเงินมันอยากเปิดด่านอยากให้เงินมันหมุนในประเทศมันท่านเปาต้องเปิดด่านชาวบ้านชาวช่องเขาจะได้ลืมตาอ้าปากเสียแล้วแม่นผู้ใดไปนั่งปากนั่งตามันมันก็ลืมตาไม่ได้อ้าปากไม่ได้มันเป็นใบเป็นเกือกทั้งหมดวันที่ทั่วเทบ้านเธอซองตายมืดบ่อยากทหารตายมืดบ่อยากมันจะเปิดหาพ่อหาแม่มันบ่